ถ้าหากว่าเรายืนอยู่บนพื้นที่เป็นฉนวนนะครับแล้วมือทั้งสองข้างของเรานั้นเกิดไปสัมผัสกับสายไลน์และสาย neutral ที่ชำรุดโดยไม่ตั้งใจ safety breaker กันดูดที่ควบคุมวงจรอยู่นั้นจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับและคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองกันครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่วางอยู่บนแผ่นไม้นะครับเปรียบเสมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นที่เป็นฉนวนแล้วมือทั้งสองข้างนั้นเกิดไปสัมผัสกับสายไลน์และสาย neutral ที่ชำรุดอยู่เราจะมาทำการทดลองดูครับว่า safety breaker กันดูดตัวนี้จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ เมื่อทำการจ่ายไฟนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า Safety Breaker กันดูดตัวนี้ก็จะไม่ตัดวงจรนะครับเพราะว่ากระแสไฟฟ้านะครับก็จะไหลจากสายไลน์ผ่านร่างกายของเราและไหลกลับทางสาย neutral ครับดังนั้นนะครับตัวเราก็จะเป็นโหลดไฟฟ้าชนิดหนึ่งเหมือนกับหลอดไฟหลอดนี้ครับ และถ้าเรายืนอยู่บนพื้นดินแทน Safety Breaker กันดูดตัวนี้จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับโดยผมจะจำลองสายไฟเส้นสีเขียวนี้นะครับเปรียบเสมือนดินครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อผมแตะสายไฟเส้นสีเขียวเข้ากับไส้กรอกนะครับ Safety Breaker ก็จะตัดวงจรครับนั่นก็เพราะว่ากระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งนะครับก็จะไหลผ่านร่างกายเราลงสู่พื้นดินทำให้เบรกเกอร์กันดูดนั้นตรวจจับได้ว่าเกิดกระแสไฟที่ไหลเข้าและไหลออกเบรกเกอร์นั้นไม่เท่ากันเบรกเกอร์ก็เลยตัดวงจรครับ ดังนั้นในการต่อสายใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหากเราไม่ได้ติดตั้งสายดินและถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมีโครงเป็นโลหะและเกิดไฟรั่วที่โครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนั้นนะครับก็จะมีไฟครับ และถ้าเราไปสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนั้นนะครับก็จะถูกไฟฟ้าดูดได้ครับและถ้ากระแสไฟฟ้ารั่วนะครับถึงค่าพิกัด safety breaker กันดูดก็จะตัดวงจรครับ แต่ถ้าเราติดตั้งระบบสายดินที่ได้มาตรฐานด้วยนะครับเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วกระแสไฟฟ้ารั่วก็จะไหลไปยังสายดินครับและเมื่อกระแสไฟฟ้ารั่วที่ไหลไปยังสายดินนั้นถึงค่าพิกัด safety breaker กันดูดก็จะตัดวงจรเองโดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนั้นครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ